สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ30 พฤศจิกายน 2564 ครับ อ่านข่าวจากเว็บไซต์ข่าวดังให้ฟังครับ ชาวนาชาวสวนยางเฮคลังชงครม.ชุดใหญ่จ่ายประกันรายได้รวมกว่า 1.4 แสนล้านบาท ข่าวนี้ตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ ตี 5:19 นาทีเว็บไซต์ข่าวดังนะครับเว็บไซต์มติชนออนไลน์ได้ลงข่าวนี้ เราก็ขออนุญาตอ่านข่าวทางเว็บไซต์ให้ฟังเลยนะครับ ชาวนาชาวสวนยางเฮคลังชงครม.ชุดใหญ่จ่ายประกันรายได้รวม 1.4 แสนล้าน นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้จะเสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ยังมีวงเงินตกค้างที่ต้องขออนุมัติครม.เพิ่ม 7.6 หมื่นล้านบาทรวมถึงโครงการดูแลสินค้าเกษตรอื่นๆซึ่งจะมีการเสนอพร้อมกันในรอบนี้เพื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสามารถเร่งจ่ายเงินให้แก่ชาวนาโดยเร็วที่สุดหลังจากที่ ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเห็นชอบให้ขยายเพดานก่อนหนี้ตามพระราชบัญญัติพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา 28 จาก 30% เป็น 35% ซึ่งทำให้รัฐบาลมีวงเงินกู้เพิ่มขึ้น 1.55 แสนล้านบาท รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับโครงการสินค้าเกษตรที่จะเสนอให้ครม.อนุมัติรอบนี้มีวงเงินกว่า 1.4 แสนล้านบาทประกอบด้วยโครงการประกันรายได้ข้าว 7.6 หมื่นล้านบาทโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท 20 ไร่วงเงิน 5.49 หมื่นล้านบาทและโครงการประกันรายได้ เกษตรกรชาวสวนยางอีก 10,000 ล้านบาท ส่วนชาวนาที่ยังไม่ได้เงินส่วนต่างประกันรายได้งวด 3-7 คาดธกส.จะโอนได้ภายในสัปดาห์นี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็น ข้อมูลข่าวที่ลงข่าวโดยมติชนออนไลน์นะครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวมติชนออนไลน์เราจะแนบลิงก์ข่าวมติชนออนไลน์นี้ไว้ที่คอมเมนต์แรก เพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้อ่านต่อครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ